Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se.
Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น หมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด
ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม
เป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว
Sāmīcipaṭipanno bhagavato
sāvakasaṅgho, สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho, นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo
เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควร
ทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง จะเพราะพระสงฆ์หมู่นั้น Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล้าว